สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่ไหมจะเอาการที่เราติดเหลืองติดแดงจากแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เอามา compare กันให้ดูนะคะ ถ้าเราติด Facebook เนี่ย ถ้าติดลำโพงแดง เราจะดูตรงไหน หรือว่าจะลบยังไง เดี๋ยวพี่ไหมโชว์ให้ดูค่ะ แล้วก็ถ้ามีติดข้อความหรืออะไรผิดเนี่ย จะเช็คตรงไหน เดี๋ยวพี่ไหมโชว์ให้ดูนะคะ แล้วจะลบยังไง แล้วก็บนแพลตฟอร์มของ YouTube ด้วยค่ะ ติดแล้วเราจะลบยังไง มีวิธีการยังไง ไม่ยากค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ใน Facebook Profile ของเรานะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดไปตรงเพิ่มเติมค่ะ เสร็จแล้วก็กดไปดูตรงคลิปวิดีโอของเรา คลิปวิดีโอสั้นกับวิดีโอยาวมันปนกันอยู่นะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคลิปวิดีโอ เราจะกดไปเช็คดู ถ้ามันมีอะไรมันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรขึ้นมา มันก็จะไม่อยู่ มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราลองกดดูตรง save นี่ค่ะ กดตรง save ว่ามันมีอะไร เห็นไหมคะ มันมีลำโพงแดง เราก็ต้องไปเอาออก เนี่ยค่ะ ลำโพงแดง แต่ก่อนมันอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ แต่ว่าตอนนี้มันมีค่ะ เราก็ต้องเอาออกเนาะ อันเมื่อกี้มันก็ออกไปแล้วค่ะ ที่เราลบออกไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาโชว์วิธีการลบ part ที่มันเป็นผิดติดลิขสิทธิ์หรือ copyright ในคลิปยาวใน YouTube นะคะ จะทำยังไงรู้ไหม เราเข้าไปในหลังบ้านค่ะ ในสตูดิโอ YouTube Studio นะคะ แล้วก็เราก็จะเข้าไป apply delete ไอ้ตรงที่มันมีเสียงมันเป็นช่วงๆนะคะ เราไม่ต้องไปลบทั้งคลิปนะคะ ทั้งไลฟ์สดของเรานะ หรือคลิปวิดีโอนะคะ เรา apply ให้เขาลบตรงเป็นช่วงๆ ตอนๆ ที่มันเป็นเสียงติดลิขสิทธิ์ได้ค่ะ ทำยังไงรู้ไหม ต้องเข้าไปใน YouTube Studio ของแล็ปท็อปหรือของโน้ตบุ๊กค่ะ มันจะง่ายนะคะ มันไม่งง โอเค เรามาเป็นยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ เราต้องรู้จักเข้าไปใน YouTube Studio นะคะ โอเค ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้าแล็ปท็อปของเราแล้วนะคะ แล้วให้เข้าไปตรงโปรไฟล์ข้างบนมุมบนขวามือเนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดไปเลย กดไปแล้วก็ไล่ลงมาเราจะเห็น YouTube Studio ตรงนี้นะคะ ทุกคนกดไปเลย เราก็ต้องมองดู left pane หรือตรงซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็น Dashboard Content แล้วก็กดลงไปตรง Content เนี่ยค่ะ Content เนี่ยนะ เราก็จะมีคลิปวิดีโอคลิปอะไรของเรา เยอะเลย เนี่ย เขาก็จะโชว์คลิปวิดีโอคลิปอะไรทุกอย่าง ข้างบนนี้ก็จะมีทุกอย่าง มี Short มีไลฟ์มีโพสต์ playlist อะไร พี่ใหม่ก็จะไปเช็คตรงไลฟ์ เพราะว่ามันมีติดลิขสิทธิ์เนาะตรงไลฟ์นี่ก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเสร็จก็ไปเช็คดู เห็นตรง restriction ตรงนี้ไหม ตรง restriction เนี้ย อันแรกไม่มีอะไรบอกว่า none อันที่สองมีบอก copyright คลิปไลฟ์สดอันนี้ของพี่ไหมมันมีเสียงเพลง มันก็เลยมี copyright เราก็กดลงไป กดลงไปแล้วก็กดตรงดู detail นะคะ กดเข้าไปเลย เขาก็กำลังโหลดอยู่เนาะ ก็รอแป๊บหนึ่งกำลังโหลดอยู่ แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ กำลังโหลดอยู่ ขึ้นมาหน้าที่สอง อันนี้เกี่ยวกับคลิปที่มันผิดกฎค่ะ มันก็จะขึ้นมาโชว์แบบนี้เนาะ แล้วดูตรงข้างล่างตรงซ้ายนี้ เขาก็จะบอกไว้เลยว่าอะไรผิด นี่ไงมันมีเพลงนี่ไง สวยขยี้ใจ สวยขยี้ใจนี่ไม่ได้ค่ะ ติดลิขสิทธิ์ แต่ว่ามันก็ไม่ bad มันก็ไม่ affect channel แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วให้เรา นี่ไงเขาโชว์ตรงเนี้ย ตรงหน่อยเดียวเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงหน่อยเดียวเนี่ย เพลงนี้มันมีหน่อยเดียวเนี่ย เห็นไหม เราถึงต้องไป apply ตรงนี้ค่ะ select action ตรงข้างล่างตรงขวานี้ เห็นไหม select action หรืออันที่สามตัดเป็นช่วงๆที่มันผิดไหม ก็กดตรงนี้ค่ะ ให้กดตรงนี้เนาะ กดตรงนี้มันก็จะไฮไลท์ขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็กด continue หรือว่ากดต่อไป เขาก็กำลังตัดให้เราอยู่ trim claim part of your video เขาก็กำลังตัดให้เราอยู่นะคะกำลังทำเรื่องอยู่ เพลงสวยขยี้ใจเนี่ยไม่ได้ค่ะ ติดลิขสิทธิ์ เนี่ยเขาก็จะโชว์ขึ้นมา เขาบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยหน่อยเดียวเนี่ย เพลงเดียวนี่แหละที่มันผิด เราก็กด save เลยค่ะ กด save ตรงนี้เลยเนาะ กด save ไปเลย แล้วเขาก็ถามอีกว่า ready to trim ก็ว่าเธอพร้อมที่จะตัดไหมก็กดตรงตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดไปเลย อันนี้เขาก็ทำเรื่องตัดให้เรา แล้วเขาบอกว่า video editing in progress กำลังทำให้อยู่ เขาบอกว่า progress อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็คุณจะออกจากเพจนี้ก็ได้ แล้วก็กลับเข้ามาเช็คทีหลังก็ได้ เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตและ viewing monetization เขาบอกว่าเขาจะเช็คอะไรให้ทุกอย่าง โอเค แล้วเราก็ออกไปเลยนะคะ เราก็ออกไปที่อื่นได้